วิธีการใส่สูตรให้คอลัมน์ของเราเป็นสีเขียว สีแดง หรือเป็นสีต่างๆนะครับ เพื่อให้เวลาเราดูข้อมูลเนี่ยมันจะได้ดูง่ายขึ้น ในตัวอย่างคลิปนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเรามีรายชื่อคนแล้วใช่ไหม แล้วนี่ก็จะมีคะแนนครับ ซึ่งคะแนนเนี่ยตอนนี้มันไม่ได้มีการใส่สีไว้ใช่ป่ะ แต่เราอ่ะอยากให้คะแนนของเราเนี่ยมีการใส่สีใส่ฟิลเตอร์บอกว่าถ้ามันบวกใช่ไหมให้เป็นสีเขียว แต่ถ้ามันลบให้เป็นสีแดง แต่ถ้าเกิดมันเป็นศูนย์เนี่ยก็ไม่ต้องใส่สี วิธีการทำคือง่ายมากเลยครับ เราไปดูที่ช่องคอลัมน์ Q ตรงนี้นะครับ คอลัมน์ Q ของเราตรงนี้ก็จะเป็นคะแนน คะแนน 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 ใช่ไหมครับ ผมก็จะเลือกในช่องที่เราจะทำการใส่สูตรมัน อย่างเงี้ยผมจะใส่ทั้งคอลัมน์ Q เลยนะ ผมกด Q ไปปั๊บ จากนั้นผมกด Control หนึ่งครั้งเพื่อเอาตรงหัวตารางออกนะครับ กดคลิกขวาครับ ผมเลือกไปที่นี่เลยครับ View More Cell Action จากนั้นกดคำว่า Condition Formatting ครับ มันคือการใส่เงื่อนไขให้กับสีของช่องของเรานะครับ เมื่อกี้ที่เราเลือกเลือกกันเนาะ Range เนี่ยคือจะเอาตั้งแต่ช่อง คิว สอง คือตรงนี้ คิว สอง จนถึง คิว หนึ่งพัน หรือจะถึง Q เท่าไหร่ก็แล้วแต่เราจะกำหนดนะครับ จากนั้นเนี่ย format cell if ถ้ามันเป็นเหมือนเงื่อนไขครับ เราสามารถใส่เงื่อนไข ถ้าแถวนี้เนี่ยมันว่างเปล่า หรือมันไม่ว่างเปล่า แต่ในที่นี้อย่างที่บอกครับ ผมจะใช้แค่ตัวเลข มันจะง่ายมากครับ แค่ greater than ถ้ามากกว่า ศูนย์ ให้เป็นสีเขียว กดคำว่า done ครับ ปั๊บ เสร็จแล้วหนึ่งอัน กด add condition rule ครับ เหมือนเดิมครับ ถ้า less than หรือน้อยกว่านะครับ ศูนย์ เหมือนเดิม ให้เป็นสีแดง เห็นไหม เราสามารถเลือกสีได้ว่าให้เป็นสีอะไร กด done ครับ ทีนี้ครับในชีตของเราตรงคอลัมน์ Q ตรงเนี้ย ถ้าตัวเลขมันเกินกว่าที่เราตั้งค่าไว้เป็นสีเขียว ถ้าตัวเลขมันน้อยกว่าก็จะกลายเป็นสีแดง และนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่เวลาผู้บริหารหรือนักการตลาดอาชีพไหนก็ตามที่ต้องอยู่กับข้อมูลเยอะๆ และต้องการดูให้มันง่ายและรวดเร็วมากขึ้น การใส่ condition formatting ก็จะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคุณครับ ใครอยากให้ผมสอนเรื่องอะไรนะครับ คุณก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ และยังไงเดี๋ยวผมจะมาสอนคุณทุกเรื่องเลย ถ้าจำไม่ได้นะครับ ยังไงกดเซฟคลิปนี้ไว้ กดแชร์ไว้ที่หน้าโปรไฟล์ของคุณ กดไลค์ กดหัวใจ กดติดตามให้ผมด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ